ลงไปก่อนลงไปก่อน อ่ะอุ้ยอุ้ยตกตกอ้วนนักนี่เราอ่ะไปก่อนตูมเลยตูม อุ้ยนู่น อุ้ยไปทางนู้นละผิดทาง
เออน่าดูนะ
มันอ้วนน่ะ มันอ้วนขึ้น
อ๋อ
ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้นแกะกองขึ้นทางนู้นไป
เลี้ยงมาตัวเดียวเหรอ
สามตัวฮะ
นี่เตี้ยนมาไหม
นี่อย่าลุยกอ ลุยกอเลยโอ้
โอ้โห
เอามานี่เอามานี่เอามาให้ยายนี่
เป็นแผลอะไร
เอามาให้ยายนี่กอง
อ๋อ
ดีมาก
เข้าเห็นร่างกายเลย
วางลง มาขอบคุณมากดูนี่เท้านายเปียกหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นแผลอะไร
ไปเอาเช็ดตัวมาไป เอาเช็ดตัวมาเดี๋ยวไป กลับตัวไม่ได้อีกอ้วนโอ้ยตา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 ย เอาอีกแล้วเอาอีกตุ้ม อุ้ยน้ำบาน น้ำบานเลยแก เอา
จมนะเออ
โอ้ย เฮ้ย
โอ้จริงๆ
นี่ระวังระวังหอยเชอรี่ติดตูดนะ เอา เข้าไป ยายครับยายครับมีอะไรกินบ้างครับผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ อุ้ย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 ไปไหนเนี่ย
กบให้ยายเหรอ
เอามาแลกปลาทูครับยาย มีแกงอะไรให้ผมกินบ้างอ๋อหิว อ๋อหิวเหลือเกิน เอ้ย โอ้ยแถวนี้ไม่มีของกินเลยเหรอครับเอ้ยไป แล้วเมื่อกี้เอารองเท้าอ๋อรองเท้าไปนู่นแล้ว
วาง
เอาไปแลกสิกองเอาไปแลก
แรก
เร็ว
แรก
แลกไหม
แรก
แลกไหม แลกไหมนะ อ่ะ อีกเที่ยวหนึ่งนะ คราวนี้ไปไกลสุดกูเลยนะกอง แล้วก็พอ
เออ เอา
อุ้ย โอ้ยโยนผิดทางเดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอามาคืนก่อน